สวัสดีค่ะ ปามาทักทายค่ะ ปามาชวนกินอาหารว่างค่ะ อาหารกินเล่นนะคะ ปาได้น้ำพริกหนุ่มค่ะ ได้บะเขือเทศ มะเขือเทศราชินี กินบะเขือเทศซื้อก่อนนะคะ ของเจ้าของเริ่มออกดอกแล้วค่ะ มะเขือเทศใหญ่ป่ะ ผลก็ต้องลุ้นต่อไปว่าจะเป็นผลให้หรือเปล่านะคะ แล้วมันจะติดป่ะนะคะ น้ำพริกหนุ่ม เครื่องปรุงมันหน่อยนะคะ น้ำพริกหนุ่มเนี่ย ปาใส่แค่น้ำปลานิดนึงกับเกลือนิดนึง อืม นัวเลยค่ะเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกอีกแบบที่ต่างกันกับแคบหมูนะคะ แต่มันแซ่บอยู่นะ อืม อันนี้ก็แซ่บ หืม น้องหมา ทำไมไม่กินอาหารตัวเอง แม่ทำอาหารให้นะถ้าบะเขือปลาเป็นหน่วยมากนะคะ คิดเล่นๆได้ว่าสิกินทันบ่แต่ <laughs> ให้มันเป็นลูกก่อนเถอะ คิดเล่นๆว่า คือสิได้กินอย่างแบบว่า มีเมนูมะเขือเทศทุกวัน อืม แดดเริ่มจะบังแล้ว เอาบรรยากาศลมพัดมาฝากค่ะ อุ้ย โทษที โทษที อืม เลือดปากแลบๆ คุณลองคนมา เอาใส่ปากให้น้องหมาน่ะแต่ เดี๋ยวพาลงไปป้อนอาหาร พาลงไปกินอาหารเจ้าของ แนะ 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 อืมแซ่บไปอีกแบบ มานี่มา มาหาแม่มา อุ้ย อืม หนูไม่ชอบหรอกกลิ่นเนี่ย กลิ่นน้ำพริก อืมอืมอืม ลืมเพาะอันนี้ไว้ค่ะ หรือว่าจะหลง อาจจะหลงมาเกิด อาจจะแบบเก็บเมล็ดไว้แล้ว ลืมว่าเป็นมะเขือเทศอันนี้นะ อาจจะมี เดี๋ยวให้รอออกลูกกันค่ะ เดี๋ยวป้าพาไปเบิ่งสวนป่ะ มะเขือเทศใหญ่ละค่ะ ต้นมัน ต้นสูงมาก อืม แซ่บอยู่เด้อ ไป อยากพับ แผ่นฟ้าเข้ามา สักครึ่ง ให้ความ คิดถึงไม่เหนื่อยเกินไป ในการตามหา เธอผู้เคยเคียงไกล แต่วันนี้ อยู่ไกลกันสุดสายตา เพลงไม้เมืองนะคะเนาะ ฟังแล้ว มันลึกซึ้งมาก เนื้อหาแล้วก็เสียงนะ อันนี้เป็น มะเขือเทศยักษ์ซึ่งโตไวมากนะ พอดี ปีนี้ ติดโควิดพากันได้อยู่ รดน้ำผักรดน้ำ ต้นพืชนะคะ คนไทยในต่างแดน ไม่งั้นก็ถ้าเราปลูกไว้อย่างนี้ก็จะไม่มีใครรดน้ำให้นอกจากรอน้ำจากฟ้านะคะ นี่ กลิ่นมันจะโชยกลิ่นมันจะแบบ ใบมะเขือเทศนะคะเนาะกลิ่นมันค่อนข้างจะแห้งนี่นะคะ คนก็เลยแบบหลายคนที่บ่บ่ค่อยมักมะเขือเทศนะคะเนาะแต่ก่อนปะเป็นเด็กน้อยก็บ่ค่อยมักคือกัน จะกินกับผัดแตง กินอยู่กับ ค่อนข้างจะเป็นเมนูผัดนะที่ใส่มะเขือเทศนะคะเนาะ ผัดข้าวข้าวผัดไปอย่างนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่โตมาก็ คิดว่าเออมะเขือเทศมันมีวิตามิน เยอะมากๆนะมันทำให้ผิวพรรณสวยนะคะเนาะผู้หญิงเนาะค่ะ แต่ว่าการพอกหน้านี่ลางคนอาจจะแพ้นะคะเนาะอาจจะแพ้ด้วย สารเคมีนะไม่ไม่รู้นะ นั่นนะคะ ปลูกเองก็ กินได้สบายใจนะคะเนาะ มันโตเร็วมาก สามสี่ วันก่อน อยู่เท่าคานตรงนี้นะคะ คานไม้ ไม้ไผ่เล็กๆ สี่วันผ่านไปพรึบขึ้นมาเลย แล้วกับบวบสควอชปาแน หรือจะเป็นบักอื้อเนาะค่ะเนาะ นี่ใบเต็มกระถางเลย เว้าแล้วก็อยากกินข้าวผัดใส่บักเขือเทศหลายๆค่ะ เจียวกระเทียมหอมๆ ผัดข้าวใส่ซีอิ๊วดำหอมๆค่ะ ออกรสหวานจักหน่อยนะคะ นี่ต้นนี้กำลังออกดอกค่ะ ถ้าลุ้นผล ปาบ่กล้าฉีดฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมนนมใส่ อ่า ใส่ดอกมันนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะอ่อนแอนะคะ กลัวมัน กลัวมันไม่ไม่ มันจะไหม้ มันจะแห้งเกินไปนะคะเนาะ แล้วเราเปิดฝานี่ปึ๊กบ่ระวังลางเทื่อตกใจอยู่เด้อค่ะ นี่นะคะฮอร์โมนนะคะ มันอัดแก๊สในนั้น รุ่นยักษ์เลยนะคะเนี่ย ค่ะก็คลิปนี้มาฝากเท่านี้นะคะ ทักทายเท่านี้ ใครที่ใช้แอปพลิเคชันนี้ก็ ระวังจะเจอ ผีลิปสติกลอย <laughs> บายค่ะ สวัสดีค่ะ